เครื่องยนต์นิ่งเงียบอยู่นะครับท่านผู้ชมครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ รอบเครื่องก็พอได้นะครับไม่มีสวิงนะ มีสวิงนิดหน่อยนะฮะนิดเดียวจิ๊กจิ๊กนิดเดียวนะฮะถ้าไม่ดูไม่เห็นนะครับ คือถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะฮะ พอได้นะท่านผู้ชมครับ ส่วนช่วงล่างนั้นนะฮะหายห่วงนะครับ Trooper นุ่มนวลนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกครั้ง ทัศนวิสัยของ Trooper เนี่ยจะดีมากนะครับ เป็นรถสูงนะฮะ เรามองเห็นหมดนะครับ แล้วกระจกมองข้างนี้เป็นบานแบบบานใหญ่เลยนะฮะเพราะงั้นเนี่ย ถ้าจะไม่มีจุดบอดนะครับ เวลาเรามองเราอะไรเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนเลน หรือว่าเรากลับรถอะไรเงี้ยนะฮะ เห็นหมดนะครับท่านผู้ชม ที่นี่คือวัดเทียนถวายนะครับท่านผู้ชมครับ สถานที่ถ่ายทำผมนะ มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ยังอยู่ในระหว่างการ สร้างนะฮะ ท่านผู้ชมมาเที่ยวชมได้นะครับ วัดเทียนถวายปทุมธานีนะฮะ โอเค ผมจะลองใช้ขับ 4 ดูนะท่านผู้ชมครับ อันนี้คือ 4H นะครับ ใช้ได้นะท่านผู้ชมครับ ทีนี้เนี่ยกรณีปรับจากขับ 4 มาขับ 2 ก็ กรณีนี้ท่านผู้ชมปรับได้เลยนะฮะเป็นขับ 2 ได้เลยนะครับ ขับกลับนะมี 4H 4L นะฮะ แล้วก็มี 2H นะท่านผู้ชมปรับเป็น 2H นะฮะเป็นขับล้อหลังอย่างเดียวนะครับ ก็จะประหยัดมากขึ้นนะครับกรณีขับ 4 เราก็เอาไว้สำหรับทางกันดารทางลื่นๆนะฮะ ขับ 4 ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปกตินะฮะ รถนุ่มนวลเครื่องยนต์พอได้ เครื่องยนต์นิ่งเงียบอยู่นะครับ ใช้ 2 ระบบนะท่านผู้ชมใช้แก๊สได้ด้วยเป็นแก๊สหัวฉีดนะฮะ ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้เนี่ยแนะนำให้ใช้แก๊สนะครับท่านผู้ชม เอาไว้เดี๋ยวน้ำมันถูกท่านผู้ชมก็ค่อยไปเติมไปใช้น้ำมันอย่างเดียวก็ได้แก๊สไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะแต่การมีแก๊สอยู่เนี่ยก็เป็นตัวเลือก อีกทางหนึ่งนะฮะในเรื่องของความประหยัดนะครับ แอร์เย็นวิทยุเครื่องเสียงมีให้นะครับอันนี้ผมไม่เปิดนะผมกลัวโดนลิขสิทธิ์เพลงนะครับ นุ่มนะฮะ อันนี้ผมขับแรงไม่ได้นะท่านผู้ชมเนื่องจากขาตั้งกล้องที่ผมตั้งไว้คุยกับท่านผู้ชมเนี่ย มันจะล้มนะครับ แล้วทางคอนกรีตมันเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมก็มันจะยึกยึกอย่างเงี้ยนะฮะขับแรงนี่ล้มแน่นอนนะฮะ ขาตั้งกล้องผมนะ รถไม่ล้มนะครับ ภายในนะฮะท่านผู้ชมครับวัสดุของ Trooper นะฮะ เป็นเกรดพรีเมียม ทั้งนั้นนะครับยกเว้นเพียงอย่างเดียวนะฮะภายในนะท่านผู้ชมครับยกเว้นอย่างเดียวนะ ที่มันจะกรอบตามกาลเวลาก็คือ พลาสติกคอนโซลหน้าอันนี้นะฮะ ท่านผู้ชมถ้าช่างถ้ามีอะไรที่ต้องแก้ไข เกี่ยวกับ แผงคอนโซลนี้นะฮะแล้วช่าง ไม่ระวังนะท่านผู้ชมครับแตกหมดนะฮะ แตกนะครับยืนยันนะฮะว่าแตกแน่นอนนะฮะเพราะงั้นเนี่ย ต้องคุยกับช่างให้เคลียร์นะครับว่าต้องทำอย่างระมัดระวังนะฮะถ้าจะซ่อมอะไรเกี่ยวกับทางนี้นะฮะ แล้วเป็นไปได้นี่บอกช่างเลยนะว่าถ้าแตกนี่คุณต้องรับผิดชอบนะ ไม่งั้นเขาไม่สนใจนะท่านผู้ชมนะเขาจะไม่ระมัดระวังและทำแตกแน่นอนยืนยัน 100% ว่าแตกแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ระวังนะ ผมระวังยังแตกเลยนะครับ <laughs> โอ้ยยังไงลมละตอนนี้เป็นไงบ้างไม่รู้นะฮะ ยึกยักยึกยักยึกยักโอเคยึกยักยึกยัก อ่ะผมจับไว้หน่อย ไม่รู้ว่ายังตรงอยู่ไหมนะครับ รถคันนี้อยู่ปทุมธานีนะครับโทรมาหาลุงหรั่งได้เดี๋ยวลุงหรั่งบอกทางนะครับให้มาต่อรองราคากับทางเจ้าของได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาต่อกับลุงนะ ลุงให้ไม่ได้นะครับ ต้องต่อกับเจ้าของนะ พอท่านผู้ชมได้ไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปเข้า คลับนะฮะ คนรักชมรมคนรัก Isuzu Trooper นะครับอยู่ใน Facebook นะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะจะมีเพื่อนสมาชิกเนี่ยคอยแนะนำเรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ ในนั้นเนี่ยนะฮะมีมิตรภาพ ดีๆรอท่านผู้ชมอยู่นะครับ นะมีแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้นแหละนะฮะที่ใช้ Trooper นะครับซึ่งอยู่ในนั้นหมดนะฮะ เอาล่ะทีนี้ลุงก็บอกทางแล้วนะนี่แหละที่ขับมานี่แหละคือการบอกทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมมาชมรถของลุงได้เลยนะฮะอยู่ที่นี่แหละนะครับมาต่อรองราคาที่นี่เลยนะฮะปทุมธานีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ